นะครับ วันนี้ครับผมผมก็ได้รับเกียรติจากนักร้องดังนะครับ ผมได้มาเรียนรู้นะครับเทคนิคการสร้างยอดขายในออนไลน์นะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาสอน
เรื่องของการยิง ad โฆษณานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาพบกันเลยนะครับผมสวัสดีครับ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 ผมครับสวัสดีมาดูทั้งหกหมื่นคนด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นการตอนที่เราเรียนเรียนรู้เสร็จแล้ว
วันนี้วันนี้มาเรียนพื้นฐานครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับ เรียนเรียนแล้วเป็นไงบ้างครับ
เรื่องเรื่องที่ทำนะเรียน marketing ต่างๆกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะฮะ
อ่าครับ ครับ
อันนี้อันนี้ผมเรียนแบบพื้นฐานไปก่อนแต่แค่นี้มันก็ใช้ได้ดีแล้วนะตอนนี้คนที่
ครับ ครับ ก็ถ้า
ขายของอยู่เนี่ยมันจำเป็นมาก
ครับผม
การ
คือรู้เรื่องใช่ไหมครับ
ส่วนเรื่องของเทคนิคแบบขั้น advance นี่คือต้องเข้ามาเรียนนะครับมีอะไรบ้างครับพี่บอกบอกหน่อยก็การสร้างกลุ่ม lookalike นะครับผมการสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบพิกเซลนะครับผมการสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบการมีส่วนร่วมนู่นนี่นั่นนะครับผมมีมีในคอร์สหมดเลยใช่ไหมครับมีครับผมก็มีให้เรียนนะครับแบบ Vip coach นะครับผมหรือว่าจะเป็นกลุ่มคอร์สออนไลน์ Vip coach คือไงฮะแล้วนะครับ
ผมก็ได้รับเกียรติมากเลยนะครับเนี่ย
อ่าครับผม
ยังไงจริง ๆ แบบนี้ก็ดีนะ เพราะว่าเราอยากรู้อะไรเราก็ถามได้เลย
ถามได้เลยไม่ต้องอายในคลาสนะครับผมก็เรียนได้เลยนะครับ
เนี่ย แต่ออนไลน์ก็จะเป็นไลฟ์สดเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นไลฟ์สดครับ
ไลฟ์ไปใครมีปัญหาอะไรก็ถาม
ก็ถามนะเวลานั้นแล้วก็จะมี
ให้ดูย้อนหลังนะครับเริ่มเริ่มสอนเมื่อไหร่ครับคอร์สเริ่มเปิดเมื่อไหร่วันที่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ครับก็ใกล้แล้วครับเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับเป็นรุ่นแรกเลยได้ข่าวว่าเต็มแล้วนี่ใช่ไหมครับใกล้แล้ว
เริ่มเริ่มสอนเมื่อไหร่ครับคอร์สคอร์สเริ่มเปิดเมื่อไหร่ครับ
วันที่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดครับผม
อ้าวใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วนี่
ครับ ก็ใกล้แล้วล่ะครับใกล้แล้วเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับ
เพราะว่า
เป็นรุ่นแรกเลย
รุ่นได้ข่าวว่าเต็มแล้วนี่ใช่ไหมครับใกล้แล้วใกล้เต็มแล้ว
ใช่ครับใกล้แล้วครับ ผมใกล้แล้ว
เหลือกี่เหลือกี่ที่นั่งครับ
เหลืออีกสองที่นั่งครับผมอีกสองที่นั่งครับ
โอ้โห อีกสองที่นั่งเองนะครับ
ครับ เรารับแค่สิบคนนะครับ เพื่อไม่ให้มันแบบว่า
โทษถึงหน่อยโทษถึง
ใช่เราจะได้แบบสอนแบบทั่วถึงนะครับ ผมจับมือทำกันเลยนะครับ